โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนหรือว่าน้องๆทุกคนที่กำลังดูคลิปของพี่ในตัวนี้นะนี่ก็คือไม่ว่าแคม อี เอส โอ วัน ก็คือแคมของพี่ในเนาะพี่ให้ลูกแคมของพี่ อี เอส โอ วัน คนที่จะไปเล่นนี่เนาะคือที่ปรึกษามาพี่เนาะให้เข้าไปท้าคนที่ไลฟ์สดอยู่ในประเทศลาวก็คือคนนี้เนาะ ฟาร์เมส สองร้อยแปดนี่เนาะเขาน่าจะใช้ลิ้นในคอมเนาะทุกคนไปดูเลยว่าเขาจะอิมจะเป็นยังไงครับเนาะว่าลูกแคนของพี่จะเป็นผู้ชนะหรือว่าฟาร์เมสเขาจะเป็นผู้ชนะเนาะ แต่ก่อนที่จะไปเบอร์นี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หรือว่าคนละ subscribe ติดตามให้พี่หน่อยเลยก็แชร์มาให้เพื่อนๆของน้องๆทุกคนได้ให้เขามาช่วยติดตามก็ไลค์ก็แชร์ให้ส่งของพี่ได้เนาะโอเคเราไปดูว่าเขาจะยิ้มเป็นยังไงกันไปดูเลยโอ้โหเม็ดแรกก็หัวแตกไปเลยเนาะ อี เอส โอ วัน ก็คือลูกแคนของพี่นะเนาะที่ปรึกษามาเนาะ ยิงหัวของฟาร์มสเตปไปเลยเป็นเกมแรกเนาะ ไปดูเอาเกมที่สองว่ามันจะเป็นจังไดเนาะ ว่าจันได้โอ้โหเกือบเนาะ โดนไป สี่สิบสี่ damage ว่าจันได้สามสิบสอง damage ดีจะตายแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนอย่าวิ่งตรงตัวอย่างนี้ว่าแต่นะโอ้โหฟาร์มเมสเขาก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนาะ โอ้โหเกินไป โอ้โห ยังไงต่อนี่โอ้โหจะมานี่ลูกแคมเป็นยังไงโอ้โอ้โห ยิงไม่โดนนี่เนาะเขายิงซีโอยิงไม่โดนอีก เอาให้เฟี้ยวๆหน่อยสิโอ้โหเกือบแตบอีกเม็ดหนึ่งโอ้โหยังไม่ได้โอ้โห ของจับเลยหัวแตบเลยเนาะ ลูกแคมของพี่คนไม้นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนาะเจ้าไม่เป็นที่ปรึกษาหรือว่ามือขวาของพี่คนไม้นี่แหละเนาะโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเลย มาดูว่าใครจะได้หัวไปก่อนจังหวะนี้ว่าจันได้ อี เอส โอ วัน ฟาร์มเอสว่าจันได้โอ้โหฟาร์มเอสเขายิงหัวของลูกเข็มของพี่แต่ไปเลยเนาะไม่ใช่ธรรมดาเลย เอาจริงๆเลยนะเพื่อน เอาเลยเอาเลย โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลยยิงเข้าหัวเต็มๆแต่ว่าไม่ตายได้ไงวะมี damage เลือดอีกด้วยเนาะคือ damage ขาวไม่ใช่ damage เลือดโอ้โหไม่โดนเนาะคำว่าโดนน่าจะตายแล้วว่าเขาปัญญาไม่ธรรมดาเลยยังไม่ได้เลยตอนนี้โอ้โหว่าจันได้ เอาไว้โอ้โหเกือบเกือบจะตายแล้ว เอาดีหน่อยอย่าตัวนะยิงหัวนะ โอ้โหเกือบเกือบว่าจันได้ ไม่โดนอีกเนาะ อย่างคือพี่มือคือตัวนี้น่าจะเล่นในคอมเนาะแต่ว่าคือว่าเขายิงคือเบ็ด ยังกะกาบอยู่เนาะโอ้โหตายไปเลยเนาะเป็นสามหานไปเลยเนาะ ไปดูว่ามันจะเป็นจันได้เนาะในเกมต่อไปนี่นะ อืม ไม่ธรรมดาจริงๆเลยดำมาเลยเนาะฟาร์เมสก็ดำมาแล้ว EXO วันก็ถอยไปเลยเนาะว่าจังไดเนาะโอ้โห EXO วัน โดนยิงหัวของฟาร์เมส สองพันแปดแตกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้โหแล้วตอนนี้ก็ได้สี่ต่อสองแล้วเนาะอ๋อฟาร์เมสจะทำยังไงจะแก้เกมเป็นยังไงต่อเนาะ โอ้โหยิงเขาหัวไปเลยหมวกเกือบผ่านจากวันนี้ว่าจะได้ EXO วันพันยาก่อนเลยสี่ต่อสองแล้วทำยังไง ยิงชิวๆไปเลยโอ้โหเกือบเนาะทำไมไม่ตันในโอ้หัวแตกเลยบอกตรงๆเลยว่า โอ้โหออกมาเลยยิงได้เพื่อนออกมาออกมา โอ้โหยิงโดนตัวต่างฝ่ายต่างยิงตัวเนาะแต่วันนี้ว่าจะได้โอ้โหฟาร์เมสเขาก็ยิงตัวไปเหมือนกันเนาะสัมพันธ์โอ้ สันหานโยโย่ให้ได้เนาะโอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะ ว่าจะได้เนาะฟาร์เมสเขาจะเก้มาได้เป็นสี่ต่อสี่หรือไม่เนาะ โอ้โหทำไมเป็นสี่ต่อสี่เลยเนาะฟาร์เมสไม่ใช่ธรรมดาเลยว่ะโอ้เอาจัดจานเลยเนาะ เกมนี้เดี๋ยวจะเป็นเกมของไทยว่าจะได้ฟาร์เมส เอาไปตัวนี้เนาะ เอาซื้อของเขาบทที่ก็ยากนะ ก็ต้องมาด่ากันแล้วว่าบ่ฮู้ภาษาอังกฤษเนาะเดาซื่อๆเด้อ เอาเลยๆตันไอวอลไม่ได้โอ้โหเกือบไปเนาะ ว่าจันได้ว่าจันได้ EXO วันโอ้ โอ้โหลูกแคนของพี่ยิงหัวของฟาร์เมสแต่ตายเลยเนาะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเลย มันมี Facebook มาด้วยว่ะโอ้ อาจารย์ได้เอาเลยเอาเลยจังหวะนี้ โอ้โหดำไปก็ยิงโดนตัวเป็นเม็ดแรกอีกแล้วเนาะโอ้โหโดนหัวแต่ไม่แตกได้ไงวะโอ้ ลูกแคนของพี่นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนาะถ้าว่าพยายามลงสีมือทางเขาก็เอ็ดมาเมมเบอร์มาเดี๋ยวพี่ติดต่อให้เด้อแต่ต้องมีบัตรสำรองเท่านั้นถ้าไม่มีบัตรสำรองก็ไม่ได้โอ้โหเกือด่วนไปเนาะ โอ้โหหัวแตกไปเลยเนาะฟาร์เมสหัวก็แตกไปแล้วเนาะทางด้านของ EXO วันก็ได้หกต่อสี่ไปแล้วเนาะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเลย ไปดูว่าเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินหรือว่าฟาร์เมสเขาจะเกได้เป็นห้าต่อหกเนาะ ว่าจันได้โอ้โหเกือบตายพันยาก่อนเพื่อนพันยาพันยาพันยา พันยาก่อนเด้ออย่าเพิ่งเฮ็ดใจร้อน เดี๋ยวก็แพ้ ว่าจันได้ว่าจันได้ โอ้โห ยิงหัวเกือบเลยเนาะ EXO วางเกือบแต่ตัวนี้กลายเป็นล่ามพันยาก่อนเลยเนาะ ว่าจันได้มาแล้วมาแล้วมาเอาล่ะมาแล้วเพื่อน เอาไว้โอ้โหโดนตัวเลยเนาะโอ้ เอาแล้วไปเลยว่าจันได้เอาได้หรือไม่เนาะ ฟาร์เมสโกเข้าไปโดนยิงตัวไปอีกทีว่าจันได้ว่าจันได้จะวันนี้เกิดแต่โอ้โหโดนลูก EXO วันยิงหัวตายเลยเนาะแค่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะให้มีกำลังใจทางคลิปต่อไปเด้อ